มื้อนี้มาหาเห็ดพี่น้อง มานหลายพ้อเห็ดไคดอกบักใหญ่เพียสองดอก ดอกงามๆเลยจ้ะ ปาดไปแก้วหอมๆเลยมื้อนี้ มานมันแล้ว <laughs> อยู่เป็นแป้นเลยจ้ะ เอาเด็ดขาขาด ได้สองดอกจ้ะ เห็ดเพิ่งเริ่มออกเด้อจ้ะ ออกบ่ทันหลายเนี่ย นี่ได้ไข่เห็ดระโงกอยู่นะ มีแต่ดอก อันนี้ มีแต่ดอกเฒ่า ดอกตูมบ่ค่อยได้ หมานเห็ดไข่อีกแล้วพี่น้อง สองดอก นี่ดอกหนึ่งเฒ่าแล้วจ้ะ กับดอกตูม ว้ายหล่นซ้ำ เห็ดระโงกเหลืองสามดอกน้อยๆ มีอยู่เด้น่ะน้ำมันน่ะเพราะได้เก็บอยู่ สามดอกจ้า โงกขาวจ้า ดอกงามๆเลย มานมานพี่น้องพอได้แกงแล้วมื้อน่ะ อยู่ใต้ก้อนหิน สองดอก ดอกที่สามอยู่ทางใต้ เออ มันมีอยู่ อีกหนึ่งดอกจ้ะ พอหาได้อยู่ เอาพ่ออยู่ดอก ที่นี่อีกสองดอกพี่น้อง เอาเอา ตรงนี้อีกสองดอกจ้า มันบานแล้วนี่ ระโงกเหลืองบาน ดอกน้อยอีกดอกหนึ่ง เป็นเห็ด เพิ่งเริ่มออกต้นฤดูกาลอยู่จ้ะ มื้อนี้มานแต่เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง เพีย ป๊าดดอกตุมๆ ดอกเห็ดไข่ เห็ดระโงกบ่ค่อยพ้อเด้อจ้ะพ้อแต่เห็ดไข่ ตัดเลยเนาะ ดอกตูมสามดอก สามดอกใหญ่ๆ พุ่นดอกบานดอกหนึ่งดอกบักใหญ่เลยจ้ะ ดอกตูมใส่กระตาก่อน ดอกนี้บานแล้วดอกบักเย่ไหม เบิ่งพี่น้องเทียบกับมือใหญ่กว่ามืออีกจ้ะ ปาด <laughs> ดอกใหญ่อีหลี เห็ดไข่ดอกบักใหญ่พุ่นขาบักใหญ่ มันๆจ้า เออ เห็ดละโงกเหลืองจ้า หายากเลยพี่น้อง พอแต่ดอกน้อยๆมันเพิ่งเริ่มออก บานหมดแล้วจ้ะ นี่ละเห็ดก็ได้ ได้เป็นเห็ดรวมเด้อจ้ะเห็ดไข่เห็ด สุยาง อันนี้ดอกหนึ่ง โอ้ นี่ก็ได้